ขอวิธีโฟกัสเลนส์มือหมุนหน่อยครับก็ได้เลยครับเลนส์มือหมุนเนี่ยมันเป็นเลนส์ที่เราต้องใช้มือเนี่ยหมุนเอง มันจะไม่สามารถ auto focus ใดๆได้เลยครับปรับรูรับแสงเองหมุนเองทั้งหมดโดยเลนส์มือหมุนเนี่ยนะครับสามารถโฟกัสได้ สอง วิธี หนึ่ง คือที่ตัวเลนส์สองคือที่ตัวกล้อง โดยตัวเลนส์เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยเราจะเห็นว่ามันจะมีค่ารูรับแสง ซึ่งเราสามารถปรับเองได้ สอง เป็นวงแหวนที่เอาไว้ปรับโฟกัส มีหน่วยเป็นเมตรและฟุตเวลาโฟกัสนะครับ เช่นเราจะถ่ายคนที่ยืนระยะ หนึ่ง เมตร แล้วก็หมุนเลข หนึ่ง เมตรเนี่ยให้มาตรงกับตรงกลาง หรือคนระยะ สาม เมตร แล้วก็หมุนเลขสามเนี่ยให้มันมาตรงกับตรงกลาง แค่นั้นคนที่ระยะ สาม เมตรก็ชัดแล้วครับ แต่ต้องใช้ทักษะต่อมาเราเรียกว่าโซนโฟกัส เราจะเห็นเลขเป็นแถบด้านล่างเนี่ยคือ สี่ แปด สิบหก และก็ ยี่สิบสอง มันคือค่ารูรับแสงครับ เช่น ค่ารูรับแสง สี่ โซนก็จะกว้างประมาณหนึ่ง เมื่อเราหมุนรูรับแสง สี่ปุ๊บ เราสามารถที่จะถ่ายตัวแบบที่ระยะใดก็ได้ ที่มันอยู่ในโซนนี้ เช่น ระยะ หนึ่ง เมตรกับ หนึ่งจุดห้า เมตรอ่าระยะ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยใช้ค่ารูรับแสงที่ สี่ เนี่ยเราจะสามารถโฟกัสเข้า ดังนั้นมันจะโฟกัสเข้าได้ง่ายขึ้น ยิ่งเราใช้ค่ารูรับแสงมากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งโฟกัสมีโอกาสโฟกัสโดนเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องของความชัดลึกชัดตื้นนั่นเองนะ ที่ค่ารูรับแสงที่ แปด เราก็สามารถโฟกัสระยะวัตถุในโซนของเลข แปด ได้ ยิ่งเราใช้ค่ารูรับแสงมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะสามารถถ่ายภาพแล้วชัดเนี่ยมันก็มีมากขึ้นเท่านั้นครับ โฟกัสอีกแบบคือการใช้ซอฟต์แวร์ของกล้องในการช่วยโฟกัสครับ แบบนี้เป็นที่นิยมมากนะครับ เพราะว่าใช้งานง่าย เราเรียกว่า peaking focus มีหลายสีให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่สีแดง สีขาว หรือว่าสีน้ำเงิน เมื่อเราโฟกัสวัตถุเข้าแล้วเนี่ย ที่ขอบของวัตถุนั้นจะขึ้นเป็นสีนะครับ ถ้าเราโฟกัสเข้า แต่ถ้าเรามองไม่เห็นล่ะ เราก็สามารถซูมเข้าไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แบบนี้ ฟีเจอร์นี้ก็มีทุกยี่ห้อเหมือนกันครับเมื่อซูมชัดแล้วเราก็กดถ่าย ภาพที่เราถ่ายออกมา มันก็จะชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าใครนะครับชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หัวใจคอมเมนต์นะครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถถามมาได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ